เหมือนน้ำมันที่ไหลลงบนศีรษะอาโรน เหมือนน้ำค้างที่ยอดภูเขาเฮอร์โมน
มีพระพรที่ไหลลงมาให้เราทุกคน พระองค์เติมให้เต็มล้น เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียว
ใจที่เคยบาดหมางให้เรารีบเร่งคืนดี ยอมอภัยสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน
มือที่เคยอ่อนล้าเข้ามาประสานรวมกัน ภาพที่เราได้ผูกพัน เป็นที่พอพระทัย
เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เราจะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลองผู้คนอีกมากมาย เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา
ใจที่เคยบาดหมางให้เรารีบเร่งคืนดี ยอมอภัยสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน
มือที่เคยอ่อนล้าเข้ามาประสานรวมกัน ภาพที่เราได้ผูกพัน เป็นที่พอพระทัย
เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เราจะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลองผู้คนอีกมากมาย เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เราจะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลองผู้คนอีกมาก มายเมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา เพื่อประกาศไปจนถึงวันสุดท้ายให้ทุกลมหายใจมีเพื่อพระองค์
เอเมนครับสรรเสริญขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอให้พระคุณความรักพระเมตตาสันติสุขความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่ท่ามกลางพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ในเช้าวันนี้นะครับขอให้สีพระพักตร์ของพระองค์นะครับ อยู่ต่อหน้าเราทั้งหลายด้วย พระรัศมีอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นะครับขอพระองค์ทรง เทพระวิญญาณนะครับของพระองค์ ญาณศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ผ่านถ้อยคำของพระองค์ พระคำที่เปรียบเสมือนพระแสงดาบแห่งพระวิญญาณนะครับ ทำให้เราทั้งหลายชุ่มโชกเต็มไปด้วย การดูดซับนะครับน้ำเลี้ยงฝ่ายสวรรค์น้ำแห่งพระคำของพระองค์มาชำระเรานะครับบำรุงเลี้ยงเรา ในเช้าวันใหม่นะครับขอพระกำลังของพระองค์เต็มล้นอยู่ในเรานะครับ พระคำในเช้าวันนี้นะครับได้หนุนใจเรานะครับใน กิจการบทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่นะครับได้บอกว่า พวกเขาอุทิศตัวอธิษฐานด้วยกันพร้อมกับพวกผู้หญิงและมารี มารดาของพระเยซูทั้งพวกน้องชายของพระองค์ด้วย กิจการบทที่ยี่สิบสองข้อที่สิบเจ็ด ได้บอกว่าเมื่อ เมื่อข้าพเจ้ากลับ มายังกรุงเยรูซาเล็ม และขณะกำลังอธิษฐานอยู่ในพระวิหารก็เข้าสู่ภวังค์ อาเมนครับขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย ซึ่งใน หนังสือพระคำกิจการนะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นคำอธิษฐาน การอธิษฐานนะโดยเฉพาะคำอธิษฐาน ของธรรมิกชนวิสุทธิชนในยุคแรกนะยุคเริ่มต้นนะครับ นั่นก็มีเพื่อไว้ เพื่อเขาทั้งหลายจะทำการ แผ่ขยายนะครับ เสริมสร้างพระกายของพระคริสต์นะครับ ในตรงนี้ก็คือเพื่อเขาทั้งหลายเนี่ยจะสำเร็จพระประสงค์น้ำพระทัยของพระเจ้า ที่ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าข่าวประเสริฐของพระองค์เนี่ยจงนำออกไปจนถึงที่สุดปลายนะครับ แล้วก็ นั่นก็คือสิ่งที่เขาเองได้ บากบั่นได้กระทำด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันใน ยุคแรกนะครับดังนั้นเองการอธิษฐานเนี่ย เราเองจะเป็นจะต้องมี สิ่งหนึ่งก็คือ เป็นการอธิษฐานที่ นำการเทลงมาของพระวิญญาณนำการปลดปล่อย นะซึ่งพระวิญญาณนะลงมาท่ามกลาง ผู้คนทั้งหลายในเวลานั้นผ่านความเป็นน้ำหนึ่งใจอันเดียวกัน เหมือนในยุคสมัยนี้เหมือนกันนะครับพระองค์ก็ปรารถนานะครับ ความปรารถนาแรกของพระองค์ก็คือพระองค์ต้องการให้มนุษย์เนี่ยมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับ ซึ่งการอธิษฐานเนี่ย ในเวลานั้นในวันเพนเทคอสต์ใช่ไหมในคำกิจการนี้เปิดเผยว่า วิสุทธิชนเนี่ยธรรมิกชนในหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ย เขาได้อธิษฐานด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับ แล้วก็ เป็นเวลานะครับ ทั้งหมด เป็นเวลาสิบวัน นะครับเป็นเวลาสิบวัน นะครับ นั่นก็คือเป็นการนำมาซึ่งพระวิญญาณ ของ พระองค์นะครับนำมาซึ่งพระวิญญาณ ของพระเจ้าตามพระสัญญาของพระองค์ว่าพระองค์จะเสด็จมาหาเราพระองค์จะไปนะไป อยู่กับพระบิดานะครับไปสวรรค์ และพระองค์ก็จะมาหา นะครับมาหาโดยฤทธิเดชอันศักดิ์สิทธิ์ฮะโดยพระวิญญาณของพระองค์พระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นี้ นะครับก็ได้มาสู่ชีวิตของเราทั้งหลาย และพระเจ้าพระองค์เองเนี่ยก็ได้ เปรียบเสมือนการมาของพระองค์โดยตรงนะครับการเทมาเทออกซึ่ง พระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตัวของพระองค์เองนะครับลงมาสู่ เหล่าสาวกนะ ลงมาบนตัวเหล่าสาวกนะครับ เพราะในทันใดนั้นเหล่าสาวกเนี่ย เขาเองก็กลายเป็น เป็น เรียกว่าเป็นอวัยวะแห่งพระกายนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าในเวลานั้น นี่ก็คือหลักการนะฮะที่ เราทั้งหลายเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับ มาหาเขาเองผ่านการอธิษฐาน อย่าลืมว่าชุดยุทธภัณฑ์เนี่ย นะครับในข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือ ในเอเฟซัสเนี่ยก็คือ ทูตเปาโลว่าจงวิงวอนอยู่เสมอใช่ไหมอธิษฐานไม่เว้นนะครับอธิษฐานอยู่เสมอ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้อง กระทำเลยนะครับ เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับก็เข้ามาสถิตในเรา นะครับ พวกเขาก็มีพระวิญญาณของพระองค์สถิตในเขาเมื่อเขาอธิษฐานพระคัมภีร์บอกว่าคนสองคนนะ มีความเป็นหนึ่งเดียวกันอธิษฐานทูลขอที่ไหนเนี่ยพระองค์ก็สถิตกับเขาที่นั่น นั่นคือการงาน แต่ในเวลานั้นจนเวลานี้นะพระองค์ก็ยังคงต้องการความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเหมือนกองทัพเดินสวนสนามใช่ไหม นะ เดินสวนสนามอย่างพร้อมเพรียง นั่นนั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการเหมือนกันกับวันนี้จิตเหมือนใจเดียวจิตเดียว ในการอธิษฐานนะครับในการ ที่พระองค์ทรงมาสถิตกับเราเพิ่มกำลังให้แก่เราการอธิษฐานในเวลานั้น เราอัครสาวกอัครทูตมากมายเวลานั้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ย ก็ได้นำนะครับสิ่งที่ เทลงมาจากฟ้าสวรรค์เบื้องบนเป็นฤทธิเดชนะครับมาบนแผ่นดินโลกนี้ นะครับลงมาบน ทาสทาสีของพระองค์ลงมาบนตัวของพระองค์เหมือนโยเอลได้เปิดเผยไว้ใช่ไหมฤทธิเดชของพระองค์ เทลงมาบนทาสทาสีของพระองค์ ดังนั้นเองเนี่ยการอธิษฐานก็เป็นเหมือนกับการหายใจของเรานะครับในวันนี้ แต่ละคนแต่ละคนต้องมี เคล็ดลับ นะในการที่ เราเองอธิษฐานเรามีชีวิต อยู่ต่อแต่เราหยุดอธิษฐานก็คือหยุดหายใจ อากาศนิวมาฝ่ายสวรรค์เนี่ยพระเจ้าทรงเปรียบเสมือนนิวมาอยู่ทุกหนแห่งเมื่อเราร้องเรียกเมื่อเราอธิษฐานทุกลมหายใจ เราจดจ่ออยู่สิ่งเบื้องบนพระคัมภีร์บอกว่าอย่าจดจ่อกับสิ่งของที่ไร้สาระ แต่จงจดจ่ออยู่ที่เบื้องบน ก็คือพระเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์และพระองค์ผู้ทรง เป็น เบื้องบนของเราเป็นผู้ที่เราเสาะแสวงหาอย่างกษัตริย์ดาวิดได้เปิดเผยไว้ใช่ไหมและเราทั้งหลายก็ เข้าส่วน กับ อากาศที่เป็นฝ่ายวิญญาณ ก็คืออธิษฐาน นะครับเพราะว่าเมื่ออธิษฐานตัวของเราก็เข้าสนิท กับพระเจ้า นะครับยิ่งเราเข้าเฝ้าพระเจ้ามีพระคำเราก็ใคร่ครวญไปอธิษฐานไป ทั้งวันของเรา เราก็จะมีประสบการณ์ในการเทของพระวิญญาณ ในการอธิษฐาน ในการที่เราทั้งหลายเนี่ยมีความสดใหม่ มีกำลังในด้านฝ่ายวิญญาณนะครับ นี่คือสิ่งที่ในภาคปฏิบัติในพระคัมภีร์การได้ชี้ถึงยุคแรกนะที่เราทั้งหลายจำเป็นจะต้องมีการ อธิษฐานในวันนี้นะครับเราเห็นแบบอย่างของอัครสาวกใช่ไหมอัครทูตในยุคแรกๆเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องมีพื้นฐาน นะครับในการที่ บนแผ่นดินโลกนี้ จะได้มีความ สั่นสะเทือนที่เต็มไปด้วยฤทธิเดช พระองค์ทรงเพิ่มฤทธิเดชให้แก่เขาจน มีความสั่นสะเทือนนะครับในเวลานั้นนะครับสั่นสะเทือนแม้กระทั่งเสียงผู้คน นะครับเหมือนแผ่นดินไหวเลยฮะเขาอธิษฐานหนึ่งร้อยยี่สิบคนเวลานั้นพระวิญญาณเทลงมาคือพระวิญญาณบริสุทธิ์เทลงมาในวันในวันเพนเทคอสต์เนี่ย พระคำได้กล่าวอย่างนั้นนะแล้วพวกเขาก็ป่าวประกาศพระคำด้วยความกล้าหาญ ในพระคำกิจการบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ดังนั้นเราอัครสาวกเนี่ยเขาก็อธิษฐานด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ข้อที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมในตามตามพระคำของพระเจ้าเนี่ย ได้เปิดเผยให้เราเข้าใจ นะครับเพื่อเขาจะป่าวประกาศถึงฤทธิเดชถึงพระนามของพระเยซูพระนามอันศักดิ์สิทธิ์นี้ป่าวประกาศออกไป จน ชนต่างชาตินะครับได้รับความรอดมากมาย ส่วนทุกภาษาทุกสีผิวไม่จำกัดได้รับความรอดบัพติศมานะเป็นจำนวนมากเวลานั้นนะครับดังนั้นเองเนี่ย นี่คือสิ่งที่หลายครั้งนะสภาพแวดล้อมเนี่ย ก็เหมือนกับ คำหลอกเรียกว่าเหมือนคำ คำที่ หลอกลวงเมื่อเราทั้งหลายอาจจะไปเยี่ยม ผู้คน อาจจะ ไปประกาศพระกิตติคุณเราอาจจะไม่มีนิมิตก็ได้เพราะว่าบางสิ่งเนี่ย อาจจะอาจจะบอกเราว่า คนเหล่านั้น ไม่เปิดประตูแล้วเขาปิดประตูแล้ว อันนี้ก็คือเล็งถึงว่าเราไม่มีนิมิตมันมีคำหลอกลวงอยู่ในความคิดเหตุผลจอมปลอมของเรามารซาตานที่อยู่ใน ความคิดของเรา มันจำเป็นจะต้อง อาศัยการอธิษฐานอยู่เสมอเราทั้งหลายจึงจะประสบความสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะเราจะต้องต่อต้านการล่อลวงอีกอย่างหนึ่งของมารซาตาน เราอย่าไปคิดว่าผู้คนเหล่านั้นไม่เปิดใจ แต่พระวิญญาณจะเปิดพระวิญญาณของพระองค์จะเปิดผู้คน นะครับ เพื่อที่จะต้อนรับพระผู้เป็นเจ้าถ้าเรามีนิมิตเช่นนี้ เราไม่ดับนิมิต การงานของพระเจ้าก็จะไม่ไร้ประโยชน์ แต่ถ้าเราดับนิมิต การงานของพระเจ้าก็จะ ไม่ส่งผลดีอะไร แล้วก็เราก็จะ ไม่ค่อยมีวิญญาณที่พุ่งทะลุ เพราะว่าเราทั้งหลายจำเป็นจะต้องอธิษฐานไง เพราะการอธิษฐานก็คือทางออก นะครับทำให้เราเข้าสู่สภาพแวดล้อมที่สั่นสะเทือน สั่นสะเทือนเหมือนกับเวลานั้นในวันเพนเทคอสต์ เราจำเป็นจะต้อง อธิษฐานแล้วก็อธิษฐานให้ประตูต่างๆเปิดออก ทุกรอบด้าน นะรอบด้านคริสตจักรรอบด้านท้องถิ่นของเราในการอธิษฐาน ก็คือการที่มีสภาพแวดล้อมที่สั่นสะเทือนมีนิมิตแห่งสภาพแวดล้อม ที่พระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ให้ใหม่สดให้มีใจกล้าหาญกล่าวพระวจนะคำ เป่าประกาศพระนามเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเราทำเช่นนี้ นะครับ พระเจ้าก็ นะครับก็มาเติมเต็มในเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับแล้วก็ นี่คือแผนการของพระเจ้านะครับ ที่มีต่อเราเราก็จะมีใจกล้ากล่าวถ้อยคำของพระองค์และในพระคำกิจการได้เปิดเผยไว้ และเป็นประสบการณ์ของเราตั้งแต่วันนี้ นะครับเราเองไม่ควรเชื่อในสภาพแวดล้อมเราเองควรที่จะเป็นคนที่ไม่ปักใจกับสภาพแวดล้อมเพราะว่าสภาพแวดล้อมเราสามารถที่จะสั่งกองทัพทูตสวรรค์ของพระองค์เนี่ยมาปรับปรุงสภาพแวดล้อมและปรับสายตาของเราใหม่อย่าให้มีสายตาที่ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไร้สาระหรือว่าสิ่งที่อนิจจังเพราะสิ่งที่ตามองเห็นสภาพแวดล้อมที่มองเห็นมันอนิจจังมันว่างเปล่า นะครับมันกินลมกินแรงแต่เราต้องปรับสายตาฝ่ายวิญญาณของเรา นะให้เป็นสายตาแห่งความเชื่อ หลับตาลงนะครับอธิษฐานให้สภาพแวดล้อมของพระเจ้าเนี่ย เปลี่ยนแปลงผู้คนเปลี่ยนแปลงจิตใจผู้คน ให้หันสู่ทางแห่งความรอดสภาพแวดล้อมในพระคำกิจการบทที่สิบข้อที่เก้าถึงสิบหกเนี่ย ก็ได้เปิดเผยแล้วทำให้เรา เข้าใจเรามองเห็นถึงการทรงนำของพระเจ้า อัครทูตเปโตรเนี่ยพี่น้องที่รักทั้งหลายอัครทูตเปโตรท่านอธิษฐานนี่ก็อยู่ในภวังค์นะครับ และพระเจ้าก็ทรงนำนะนิมิตสวรรค์นะครับมานะครับ แล้วก็มีสัตว์ต่างๆเนี่ยมี ผ้า สี่มุมเนี่ยนะครับตกลงมาแล้วคำอธิษฐานของเขาเนี่ยพระเจ้าก็ให้เขาเห็นภาพนิมิตต่างๆมี สัตว์เลื้อยคลานสัตว์ที่เป็น จตุบาทจัดสัตว์ที่ไม่สะอาดเนี่ยมาก็เล็งถึงชีวิตของผู้คนทั้งหลายเนี่ยที่เป็นชนต่างชาติจะได้รับความรอด นะครับนี่เปโตรก็ได้สนทนากับองค์ผู้เป็นเจ้าเนี่ยในภวังค์เนี่ยนะครับมีการเปิดเผยนะครับเพราะว่าตอนแรกทูตเปโตรยังไม่เข้าใจ เพราะว่าพระเจ้าก็ ให้เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมเป็นคน รักรักประเทศรัก รัก อนุรักษ์นิยมนะครับไม่ไปประกาศกับคนต่างชาติแต่พระเจ้าก็ให้นิมิตเขานะครับแล้วเขาก็มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระเจ้าก็นำเขาเข้าสู่ภวังค์ ในการอธิษฐาน ก็คือการอย่างหนึ่งที่พระเจ้าทรงเปิดประตู ให้เรามีความเชื่อนะครับในภวังค์ตรงนี้ก็หมายความว่าเขาถูกนำออกจาก ตัวตนที่เต็มไปด้วยความคิด ว่าไม่ใช่ในเนื้อหนังในด้านความ ที่ยังไม่เข้าใจพระเจ้าก็เลยเปิดเผยให้เข้าใจ นะครับให้หลุดพ้นจากตัวเอง ตัวเองก็คือ ความคิดของมนุษย์ที่เหมือนกับทัศนคติของมนุษย์เนี่ยเป็นเปรียบเสมือนแมลงป่องมีพิษเนี่ย นะครับทัศนคติของเราที่ไม่เป็นไปตามพระวิญญาณเนี่ย เปรียบเสมือนแมลงป่องความคิดเหตุผลจอมปลอมก็เข้ามาในมนุษย์ได้เสมอเพราะมนุษย์มีความอ่อนแอ แต่เราทั้งหลายจำเป็นจะต้องอธิษฐาน ในด้านหนึ่งก็เพื่อตัวเราเอง ในด้านหนึ่งก็ ให้เราเนี่ยออกจากการจองจำ ให้เราหลุดพ้นจากโซ่ตรวน ทำลายความคิดเหตุผลจอมปลอมของเรา ให้เรามีความหวังให้เรามีใจกล้าเหมือนใน พระวิญญาณของพระองค์ทรงเทให้เขาทั้งหลายในวันเปนเทคอสต์มีใจกล้ามีความหวังมีใจกระตือรือร้นมีความร้อนรน นะครับภายในวิญญาณพุ่งทะลุ และมีนิมิตของพระเจ้า นะครับแล้วก็คือเป็นคนที่ไม่ ไม่เป็นคนที่ เรียกว่าดับพระวิญญาณมีความกล้าหาญเชื่อว่าผู้คนทั้งหลายจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนใจใหม่ใจที่แข็งกระด้าง กับฟื้นฟูพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราแล้วก็ประทานความแข็งแกร่งให้ และพระองค์ก็นำเขาออกมานะครับจากสภาพการที่อยู่ในภวังค์แล้วเขาก็มีการฟื้นฟู ในเวลานั้น ในขณะที่เราทั้งหลายวันนี้เรามีการฟื้นฟู สถานการณ์ที่เรารักพระเจ้านี่คือสถานการณ์ที่ฟื้นฟูสถานการณ์ที่เราอยู่กับพี่น้องอธิษฐานก็คือการฟื้นฟูพระเจ้าต้องการฟื้นฟูสถานการณ์ที่เราอยู่กับครอบครัว มีการฟื้นฟู มีการฟื้นฟูเกิดขึ้นจากจุดเล็กๆเพราะว่าในการที่ที่พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงการที่เขาอธิษฐานเนี่ยไม่ว่าจะสองสามคนหรือว่า เป็นการอธิษฐานอย่างไรก็ตามก็หมายถึงว่าออกจากตัวเอง ออกจากความคิดเหตุผลจอมปลอมของตัวเอง แล้วก็นำสถานการณ์ที่ใกล้ชิดของพระเจ้า เป็นใกล้ชิดมากขึ้นชนะแล้วชนะอีก แล้วก็เมื่อเราทั้งหลายเนี่ยอยู่ในภวังค์หรืออธิษฐานเนี่ยเหมือนกับเปโตรเนี่ย เราก็กำลังสนทนากับองค์ผู้เป็นเจ้า แล้วก็เราทั้งหลายก็พูดกับพระองค์ไปเลย เราก็สนทนากับพระองค์พูดกับพระองค์ใกล้ชิดสนิทกับสนมกับพระวิญญาณ นะแล้วพระองค์ก็ตรัสกับเราอีกพระองค์ก็จะตรัสกับเราประทานความหวังประทานใจกล้า ประทานการยึดเป้าหมายของพระองค์ นะครับแล้วเราก็ต้องอธิษฐาน นะครับเพื่อนำเราเข้าสู่ ภวังค์เช่นเดียวกันก็คือ ในอีกมิติฝ่ายวิญญาณเป็นความหวังมีนิมิตนะอย่าดับนิมิตนะเพราะว่าพระคัมภีร์อาทิตย์ที่แล้วได้บอกว่าผู้ที่ไม่มีนิมิตนะ นะครับก็ทำให้ประชาชนเนี่ย ชนชาติไหนไม่มีนิมิต นะครับก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยหลงเจิ่นเตลิดไป นะครับไม่มีเป้าหมาย นะครับแล้วก็ สามารถตายได้เพราะไม่มีนิมิต นะครับดังนั้นเองเนี่ย ในหนังสือพระคำกิจการเนี่ยได้บันทึกถึงการ กระทำการงานของพระวิญญาณกับเหล่าอัครทูต นะก็สอดคล้องกันกับที่ พระคัมภีร์ในพระสัญญาใหม่ที่พระเยซูเจ้าสอนให้เขาอธิษฐานอยู่เสมอ ในการอธิษฐานทุกอย่างนะครับทุกประเภทการเป็นหนึ่งกับพระองค์เนี่ยก็เปรียบเสมือนการสามัคคีธรรมนะครับในการอธิษฐานเป็นการแสดงให้เห็นถึงการที่เราจำเป็นจะต้อง อ่ามีส่วน อย่างมากกับการเป็นหนึ่งกับพระเจ้า เรียนรู้ที่จะอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเรา นะครับในการหลักการของการอธิษฐานเนี่ยนะครับเป็นการ คิดถึง ผลประโยชน์ของพระเจ้าเป็นหลักพระองค์ต้องการผู้คนพระองค์ต้องการเราพระองค์ต้องการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเหมือนการรบเนี่ยการรบในสมัยอดีตไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่สมัย โมเสสออกจากแผ่นดินอียิปต์ก็ยังคงต้องใช้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตั้งแต่กิดิโอนพระเจ้าก็ใช้กองทัพของเขาสามร้อยคนไม่เอาเยอะนะแต่เอาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเอาความเป็นหนึ่งเดียว นะครับแล้ว ใช้ชัยชนะตรงนี้นะครับ แทบจะไม่ออกกำลังเลยครับอัศจรรย์พระเจ้าทรงเคลื่อนไหว แต่ในสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยพระองค์เป็นผู้ที่จัดการเราควรอธิษฐานทุกอย่าง นะครับจนทำให้แผ่นดินไหว ทำให้โซ่ตรวนถูกปลด ถูกหลุดออกจากคุกเนี่ยเปโตรเนี่ยอธิษฐานจนโซ่ตรวนหลุดออก หักโซ่ตรวนทำลาย วิญญาณแห่งการจองจำวิญญาณขุมนรกหักออกหักออก นั่นคือเป็นการเปิดประตู นะครับในการที่เราทั้งหลายปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเนี่ยเราต้องยังคงอธิษฐาน แล้วก็เข้าสู่ภวังค์ นะครับ เข้าสู่พระเจ้านะครับเข้าสู่พระเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็พระเจ้าก็นำพระวิญญาณของพระองค์เองพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าสู่เรา อย่างหนานแน่นเต็มล้นเต็มเปี่ยมในการที่เราสนทนากับพระองค์ในแต่ละเวลาแต่ละวันทั้งวันทั้งคืน ใคร่ครวญพระคำของพระองค์ให้พระแสงดาบแห่งพระวิญญาณเคลื่อนไหวเรานำเราให้ความหวังแก่เราให้ความใหม่สดแก่วิญญาณจิตของเรา ให้ ภายในของเราเต็มเปี่ยม ในพระวิญญาณ นะครับให้เรามีความกล้าหาญให้เราเชื่อมั่นคงในพระเจ้า พระเจ้าก็ประทานพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นี้ของพระเยซูเจ้าให้เรา เพื่อให้เราทั้งหลายมีชัยชนะเหนือสภาพการ นะครับในการอธิษฐานของเรานี่คือขั้นตอนทั้ง ที่เราทั้งหลายจะประสบความสำเร็จในการที่พระองค์มีเป้าหมายในพระคัมภีร์กิจการก็คือให้วิสุทธิชนในยุคแรก แผ่ขยาย และในยุคนี้เราก็ต้องยังคงมั่นคงมีการแผ่ขยายอยู่เรื่อย มีการงานของพระองค์แผ่ขยายอยู่เรื่อยการงานของพระองค์ก็เคลื่อนไหว นะครับผ่านคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งผ่านท้องถิ่นหนึ่งไปสู่ท้องถิ่นหนึ่งผ่านการอธิษฐานอยู่เวลานี้ท้องถิ่นหนึ่งก็เกิดผล นี่คือการงานของพระเจ้าเคลื่อนไหวในผ่านการอธิษฐานของเราขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้เราร่วมใจอธิษฐาน พระบิดาเจ้าผู้ทรงพระคุณขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ตรัสกับเรา พระวันนี้เป็นยุคที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำการงานยุคที่พระองค์ทรงตรัสมากที่สุด ขอบพระคุณพระองค์ที่การงานของเราจะไม่ไร้ประโยชน์เราจะอธิษฐานอยู่เสมอและจะเป็นการเปิดประตูออกและพ้นจากอำนาจการจองจำของโซ่ตรวนทำลายทั้งสิ้นและรากคุกก็สั่นสะเทือนและมีการปลดปล่อยเกิดขึ้นทาสก็จะเป็นไท ผู้ที่ตกเป็นทาสของมารก็จะเป็นไทในพระเยซู ขอบพระคุณพระเจ้าข้าพเจ้าเวลานี้จะอธิษฐานปลดปล่อยขอหักโซ่ตรวนทำลายให้พี่น้องทั้งหลายในฐานะปุโรหิตในพระนามพระเจ้า โดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูเจ้าเราก็เห็นประจักษ์โดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระองค์ตรัสว่าเราได้หอบโรคภัยไข้เจ็บของเจ้าไว้ที่พระวรกายของเราแล้วในพระนามพระเยซูเจ้า ข้าพเจ้าขอสั่งผูกมัดหักโซ่ตรวนทำลาย วิญญาณแห่งการเจ็บป่วยวิญญาณแห่งการลักฆ่าทำลายวิญญาณแห่งการจองจำวิญญาณแห่งขุมนรกวิญญาณทั้งสิ้นที่เป็นความกลัววิญญาณทั้งสิ้นที่เป็นโรคภัยจงหักและหลุดออกเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูเจ้าขอพระวิญญาณของพระองค์เติมเต็มซาบซ่านดูดซับอยู่ในเราทั้งหลายตลอดเวลาเพื่อเราทั้งหลายจะเติบโตในพระคริสต์ขอบพระคุณพระองค์ข้าพเจ้าขอสั่งหักโซ่ตรวน ทำลายวิญญาณแห่งความยากจนวิญญาณแห่งความหิวโหยจงหักและหลุดออกเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูเจ้าขอพระพรนานาประการในสวรรคสถานของพระองค์หลั่งลงมาเพื่อเราทั้งหลายขอพระคุณพระองค์ข้าพเจ้าเชื่อข้าพเจ้าจึงพูดข้าพเจ้าพูดเพราะข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทั้งหลายได้รับการปลดปล่อยแล้วขอพระคุณพระองค์พระองค์ทรงเมตตาข้าพเจ้าขอย้ายวิญญาณแห่งขุมนรกเหล่านี้วิญญาณแห่งความมืดเหล่านี้ไว้ที่ใต้เท้าของเราและย้ายลงไปสู่แดนมรณาบึงไฟที่เดิมที่อยู่ของมันในเวลานี้ข้าพเจ้าเชื่อพระองค์ทรงอยู่กับเราทั้งหลายที่แสวงหาและอธิษฐานกับพระองค์เวลานี้ข้าพเจ้าขอสั่งกองทัพทูตสวรรค์มีคาเอลผู้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าตลอดเวลาทูตสวรรค์ผู้ทรงดูแลรักษาเรา พ้นจากซึ่งชั่วร้าย ทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติบนอากาศบนพื้นดินรอบด้านชีวิตของเราทั้งหลายรับความปลอดภัย และก็ทูตสวรรค์ประจำตัวเราทั้งหลายขอพระเจ้าทรงครอบครองรอบด้านชีวิตของเราทั้งหลาย เปิดและรับพระพรร่วมกันข้าพเจ้าขอสั่งกองทัพทูตสวรรค์เสราฟิมที่จะสามารถที่จะทำให้วิหารของพระองค์บริสุทธิ์คริสตจักรบริสุทธิ์เพื่อคนทั้งหลายจะได้รับการปลดปล่อยคนบาปหลั่งไหลเข้ามาเป็นคำสรรเสริญคนบาปมากมายจะมายังพระองค์เนื่องด้วยบาปของเขาได้รับการไถ่มากมายชำระปากและลิ้นของเราให้สะอาดบริสุทธิ์เป็นพรต่อผู้คน และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ข้าพเจ้าขอสั่งกองทัพทูตสวรรค์แห่งการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ข่าวดีของพระองค์เร่งรัดรุดหน้าเพราะคนบาปน่าสงสารขอพระองค์เมตตาเราทั้งหลายเพราะคนบาปทั้งหลายจะหลุดออกจากความบาป ด้วยกำลังของตัวเองไม่ได้ขอพระเจ้าทรงเปิดตาใจของพวกเขาทั้งหลายช่วยฐานขอพระพรขอการครอบครองจากพระองค์ขอมอบภาระใจทุกสิ่งไว้หน้าพระบัลลังก์ศรีพระพักตร์ของพระองค์และตลอดพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์สูงสุดในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน ที่ ผู้ที่รับฟังถ้อยคำพระวจนะคำของพระเจ้า ถ้าท่าน สนใจที่จะเปิดใจต้อนรับพระเยซูเจ้ามาเป็นผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของท่าน ขอให้ท่านอธิษฐาน ตามข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกขอยอมรับว่าลูกเป็นคนบาป ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ลูกขอสารภาพความบาปผิดทั้งสิ้น ที่ลูกได้กระทำมาในอดีต ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษ ขอทรงชำระบาปของลูก ลูกขอเชิญพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้า เป็นเจ้าของชีวิตของลูก แต่เพียงผู้เดียว ลูกขอมอบถวายชีวิตจิตใจ ร่างกาย และวิญญาณเป็นของพระเยซูคริสต์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ เมื่อท่านได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาตามคำอธิษฐานเมื่อสักครู่นี้ ขอยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่คริสตจักรของพระเจ้า บ้านของพระเจ้า หรือครอบครัวของพระเจ้า หรือบ้านฝ่ายสวรรค์ ที่มีพระองค์ทรงเป็นศูนย์กลาง ขอยินดีต้อนรับท่านทั้งหลาย
ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่าง เพราะข้ารักพระองค์ ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกลมหายใจ ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่าง เพราะข้ารักพระองค์ ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกข้าจะทำตามไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล